ใช้กาวตัวนี้ในการติด รองเท้าเลดวิงกันนะ เนี่ย แล้วเกลี่ยกาวให้ทั่ว ติดเลย กาวเหลืองนะ ติดหนึบหนึบแล้วเห็นไหมติดหนึบแล้วแต่เนี้ย คือกาวเหลืองตัวเนี้ยแน่นอนที่สุด เนี่ย เห็นไหมติดหนึบเลย แต่แล้วแต่เราจะใช้นะเราจะใช้กาวเหลืองหรือใช้กาวนอก กาวขาวแต่บางมากนะสำหรับบางอ่ะ บางใช้กาวเหลืองนี่แหละเพราะว่า อย่างน้อย รองเท้าส่วนมากก็มาจากทางโซนยุโรปเราก็ต้องใช้กาวโซนยุโรป เพราะว่าถ้ามาโซนยุโรป เคมีมันมาจากอย่างรองเท้าพวกนี้ก็โซนยุโรปทั้งนั้นเลยถ้ายุโรปเราก็ต้องใช้โซนยุโรป เพราะเคมีก็คงจะคล้ายๆกัน นะ รองเท้าเลดวิงนะ ต้องใช้กาว เหลือง เพราะกาวเหลืองเนี่ย กับกาวขาวนี่ใช้ไม่เหมือนกันกาวขาวตัวนี้ใช้ได้พวกรองเท้าสตาร์ท รองเท้า ที่เป็น แข็งๆอ่ะ เพราะถ้าเป็นโฟมเนี่ยกาวเหลืองจะอยู่กว่า กาวเหลืองจะอยู่กว่า คือของบางมีกาวสองตัว ก็ลองทดลองหมดแล้วนะที่ผสมออกมาเนี่ยก็รู้เลยว่า กาวเหลืองก็มีคุณภาพที่เยี่ยม ในแต่ละชิ้นงานทีนี้เราจะรู้เลยว่ากาวแต่ละตัวไม่ใช่ว่า จะใช้ได้งานได้ทุกประเภทนะกาวแต่ละตัวผลิตออกมาใช้งานแต่ละประเภท เนี่ย เมื่อกี้บางลองใช้ตัวกาวขาวเนี่ยติดเลือดวิ่งแล้วไม่อยู่หลุด แต่นี่ก็เลยต้องทำใหม่ ต้องทำใหม่เพื่อ ใช้กาวเหลือง และนี่กาวเหลืองจะอยู่ เนี่ยคุณสมบัติไม่เหมือนกันเลย ทีนี้เราต้องรู้ว่ากาวแต่ละตัว ใช้ไม่เหมือนกัน เลยต้อง ศึกษา กับผู้ที่ชำนาญทดลองก่อน แล้วเราจะรู้ว่ากาวแต่ละประเภทใช้กับตัวไหนใช้กับยังไงใช้กับงานประเภทไหนนะ รองเท้าก็มีหลายแบบที่เราต้องรู้ เวลาใช้ก็คือเอาตัวเนี้ย หยอดลงไปก่อนหยอดแล้วก็พอมันแห้งก็ขัดกระดาษทรายพอขัดกระดาษทรายเสร็จคือตัวนี้มันตัวลอกกาวเก่าลอกสกปรกออกก่อนไงเสร็จแล้วก็ขัดกระดาษทรายพอขัดกระดาษทรายแล้วก็เอาตัวเนี้ย เอากาวเนี้ยลงได้เลยลงแล้วก็เกลี่ยให้เสมอนะอย่าให้กาวหนาเกินไปอย่าให้กาวบางเกินไป แล้วก็ให้มันพอแห้งสักพักหรือใช้ความร้อนช่วยก็ได้ไดร์เป่าก็ได้ หรือใช้ไฟ สักหน่อยก็ได้เพราะความร้อนช่วยและกาวตัวนี้จะติดดี และประกบเข้าไปเลย ประกบชิ้นงานได้เลย